ยิบขออยู่ใช่ไหม
สวัสดีครับ สมาชิกเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้จะมาเริ่มจุดเตาถ่านนะครับเตาแรกของปีครับ
ปั้นดินน้ำมัน
ผู้ช่วยเยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะอะไรแค่3 คน
เอาเนี่ย
สอง
นี่ไงน่ะอยู่ตรงนู้นนิดนึงน่ะ
ไหน
งูน่ะ
หมา บ้
<laughs> นี่นะครับเป็นการจุดเตาถ่านครับ
ไปคิมเขาจะปั้นสโนว์แมน
ก็ ปกติก็เขาจะใช้อิฐบล็อกปิดก่อนแล้วครับ แล้วก็จุดแต่ของผมเป็นฝาเหล็กนะครับ ก็เลยจุดไฟให้ติดก่อนสักนิดนึง ไล่ความชื้นครับผม
แตงเช้า
แล้วก็นำฝาเหล็กมาปิด ไฟก็จะเริ่มมอดเหลือเฉพาะรูที่เจาะไว้นะครับ ช่วงนี้ที่ช่วงอากาศเข้า ขอบประตูก็วงกบนะครับ ก็จะเป็นหินนะครับ เป็นไม้กลายเป็นหินที่เอามาสร้างเตา ก็จะเพิ่มความแข็งแรงหน่อยครับ
ทำเสร็จ หิมะ หิมะจะคนขี่ไว้
โครงสร้างเตาก็ประมาณนี้ครับผม
หิมะจะคนขี่ไว้
เตาแบบนี้ก็จุดติดไฟง่ายครับผม
หิมะจะคนขี่
ใส่ฟืนประมาณ
อะไรเนี่ยสโนว์แมนนะ
ตันกว่าๆถึง2ตันนะครับ ถ่านก็ได้ประมาณ 25-30 กระสอบ
โอ้ โหแม่งไปเลย
รออีกสัก อันนี้จุดไปแล้วประมาณ10นาทีนะครับ รออีกสัก5นาทีก็จะปิดฝาเตาแล้วครับ
น้ำถึง
ใช้ระยะเวลาในการเผาก็ประมาณ3วันครับ
แค่หนึ่ง
3วันไม่เกิน4วัน
ถึงแค่หนึ่งวิอยู่เลย
แล้วก็พอหมดควันใสก็ปิดเตาครับผม
ไปดูจมูกนะดูจมูกนะ
แล้วก็รอเตาเย็นก็เก็บได้ครับ
ถ้าพี่เอาเผาจมูกจะไหวไหม
รอเตาเย็นอีก 2วัน
มันก็ไหม้ไปทั้งตัว ระเบิด ตุ่ม มันก็กู้คำเนี่ย
ก็บรรยากาศบ้านเราก็
เป็นหอยคัน
เริ่มหนาวแล้วครับปีนี้
เป็นในเลยเป็นหอยคันเนี่ย พี่เข็มถ้าเองเอาดินไปเผา ถ้าเอง
ลมก็จะพัดออกนอกทุ่งนะครับ
เครื่องดินใส่แล้วนี่มัน ดินหายใช่ไหม
เป็นฝั่งที่ไม่มีบ้าน
ไม่ใช่ดิ ไฟหายใช่ไหมล่ะ ถ้าเองเอานี่ไปใส่ล่ะ ว่าเป็นผ้าอย่างนี้ดีกว่า เราจะปั้นเป็นคน เราจะปั้นแครอท
เจอกันคลิปหน้าครับผม
แครอท